สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณดารณีโตรื่น และผมกิติกรนันทวงศ์ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะสถานการณ์ของโรค NCD นะคะ หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ได้แก่กลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด กลุ่มโรคมะเร็ง กลุ่มโรคเบาหวาน และกลุ่มโรคปอดเรื้อรัง ซึ่งปัจจุบันนะคะ กลุ่มโรค NCD นะคะ เป็นปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งของโลก รวมถึงประเทศไทย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของประชากรโลกมากถึง 36 ล้านคนต่อปี คิดเป็นร้อยละ 63 ของการเสียชีวิตของประชากรทั่วโลกค่ะ
ครับและในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทางแผนงานเครือข่ายควบคุมโรคไม่ติดต่อ จึงได้มีการจัดเสวนาเชิงวิชาการเรื่องลดวิกฤต NCD ด้วยนมแม่ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลและองค์ความรู้ด้านคุณประโยชน์ของนมแม่นะครับ ตลอดจนสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ในการสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โดยในครั้งนี้ครับนายแพทย์สิริวัฒน์ทิพย์ธราดลที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับประโยชน์ของนมแม่ ในการแก้ไขปัญหาโรค NCD กันครับ
ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงของโต๊ะข่าว ETV กันค่ะ
6 เดือนแรกของชีวิต เป็นช่วงเวลาของการสร้างรากฐาน และการเจริญเติบโตของร่างกายและสมอง นมแม่เป็นอาหารอย่างเดียวที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทารกวัยนี้ ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก ทารกควรกินนมแม่อย่างเดียวจนอายุ 6 เดือน และกินนมแม่ควบคู่กับอาหารตามวัยจนถึงอายุ 2 ปี หรือนานกว่านั้น เด็กที่กินนมแม่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่น ท้องเสีย ติดเชื้อ ภูมิแพ้ และโรคอ้วน แต่ทำไมอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในประเทศไทย มีเพียง 12.3% เท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าประเทศอื่นๆในเอเชีย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการตลาดของนมผงที่รุกหนัก และส่งผลต่อการตัดสินใจของแม่ รวมทั้งกระตุ้นให้ใช้นมผงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณา การแจกตัวอย่างนมผงให้ไปทดลองใช้ แจกของขวัญ หรือให้แพทย์และพยาบาลเป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ ซึ่งวิธีเหล่านี้ทำให้เข้าใจผิดว่านมผงดีพอๆกับนมแม่ แล้วเราควรแก้ปัญหาอย่างไร พุทธศักราช 2524 สมัชชาอนามัยโลกและประเทศทั่วโลก ร่วมกันลงนามในหลักเกณฑ์สากลว่าด้วยอาหารทดแทนนมแม่ หรือที่เรียกสั้นๆว่าโค้ดที่มีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องสุขภาพของเด็ก ให้ได้รับอาหารที่ดีที่สุด และช่วยสร้างความมั่นใจว่าหากมีความจำเป็นต้องใช้นมผง แม่และครอบครัวจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนผ่านวิธีการตลาดที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ออกหลักเกณฑ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 และปรับปรุงเรื่อยมา แต่เนื่องจากโค้ดนี้ไม่ได้เป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ จึงทำให้ยังมีการละเมิดให้เห็นอยู่เสมอ ในปีพุทธศักราช 2553 สมัชชาอนามัยโลกจึงได้มีมติเพิ่มเติมให้แต่ละประเทศปรับปรุงโค้ดให้เป็นกฎหมาย เพื่อให้ดำเนินการได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาดสำหรับอาหารทารกและเด็กเล็ก และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง โดยอ้างอิงจากข้อกำหนดต่างๆของโค้ดสากล มาดูกันว่าร่างพระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาดสำหรับอาหารทารกและเด็กเล็ก และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง ร่างพระราชบัญญัตินี้ควบคุมการส่งเสริมการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์นมและอาหารที่ใช้กับทารกตั้งแต่แรกเกิดจนเด็กอายุ 3 ปี แต่ไม่ได้ห้ามการขายและไม่ได้ปิดกั้นข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ร่างพระราชบัญญัติเสนอให้มีการห้ามการโฆษณา ห้ามแจกคูปองลดราคา ขายให้ราคาถูก หรือมีรางวัล ของขวัญที่จูงใจให้ซื้อ ห้ามแจกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ ห้ามการบริจาค ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เว้นแต่ได้รับอนุญาต ห้ามการให้สิ่งจูงใจแก่บุคลากรสาธารณสุข ห้ามการจัดกิจกรรมต่างๆ ห้ามโทรศัพท์ติดต่อพ่อแม่เพื่อโฆษณาสินค้า นอกจากนี้ร่างพระราชบัญญัติยังมีข้อกำหนดเกี่ยวกับฉลาก และการให้ข้อมูลบริษัทยังสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ แต่ต้องมีความถูกต้อง ไม่โอ้อวดสรรพคุณ ไม่ขัดต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แล้วพระราชบัญญัติที่กล่าวมานี้ มีประโยชน์ต่อทุกคนอย่างไรบ้าง เมื่อทุกฝ่ายทำตามพระราชบัญญัตินี้อย่างเคร่งครัด จะเป็นการช่วยปกป้องแม่และเด็กจากอิทธิพลของการโฆษณา และกลยุทธ์ทางการตลาดในช่วงเวลาที่แม่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการให้อาหารแก่ลูก จะทำให้คุณแม่และครอบครัวได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเป็นจริง สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ว่าจะให้นมอย่างไร จึงดีที่สุดสำหรับลูกน้อย และเมื่อประกอบกับการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในทุกภาคส่วน ก็จะสามารถทำให้เด็กเติบโตแข็งแรง มีพัฒนาการสมวัย เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับอนาคต และเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพสำหรับประเทศไทยต่อไป มาร่วมกันผลักดันพระราชบัญญัติการควบคุมการส่งเสริมการตลาด อาหารทารกและเด็กเล็ก และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกันเถอะค่ะ
ครับ ความจริงกระทรวงสาธารณสุขนี่มีนโยบาย ส่งเสริมเลี้ยงด้วยนมแม่เนี่ยนะครับมานมนานละ นะครับ ก่อนที่องค์การอนามัยโลกจะมี แนวทางปฏิบัติ ว่าด้วยหลักเกณฑ์สากลของการตลาด สารอาหารทดแทนนมแม่นะฮะในปี 2524 นะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า Code of Marketing for Breast Milk Substitute นะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้มี ข้อกำหนดตรงนี้เนี่ยให้กับประเทศสมาชิกเมื่อปี 24 นะฮะว่า ธุรกิจนมผสมเนี่ยนะฮะหรืออุตสาหกรรมนมผสมเนี่ย จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์สากลอันนี้นะครับ โดย จุดหลักของมันเนี่ยก็คือ ให้งดเว้น การ ชักชวนแม่ให้หลงเข้าใจผิดว่า นมผงเนี่ยดีกว่านมแม่นะฮะห้ามทำการตลาดในลักษณะที่ไปลดแลกแจกแถม นะฮะจะผ่านบุคลากรทางด้านการแพทย์ เช่นแพทย์พยาบาลเภสัชกร ทันตแพทย์เนี่ยนะฮะอันเนี้ย ไม่ควรทำ นะฮะแล้วก็งดการบริจาคนมให้กับโรงพยาบาล ยกเว้นในกรณีที่ มีความจำเป็นนะฮะ รวมทั้ง ให้ มีการส่งเสริมการเลี้ยงด้วยนมแม่เนี่ย ในทุกระดับ อย่างเต็มที่นะฮะโดยเฉพาะ สถานพยาบาลทุกระดับ รวมทั้งบุคลากรทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ย จะต้องส่งเสริมการเลี้ยงด้วยนมแม่อย่างเต็มที่นะฮะ สาเหตุที่ต้องมีหลักเกณฑ์สากล ขององค์การอนามัยโลกออกมาเนี่ยก็เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย อุตสาหกรรมนมผสมเนี่ย ได้มีการทำการตลาด ที่ ปราศจาก จริยธรรม นะฮะ ก็มีการลดแลกแจกแถมมีการโฆษณา ว่านมผงเนี่ยมีคุณภาพดีมีสารอาหารครบถ้วนเทียบเท่านมแม่ซึ่งไม่เป็นความจริงโดยสิ้นเชิง นะฮะ แล้วก็มีการ ชักชวนทำให้แม่เข้าใจผิดมีการแจกตัวอย่างให้แม่ในหลายภูมิภาคของโลกนะฮะ ทำให้เด็กที่ไปกินนมผสมเนี่ย เจ็บป่วย นะฮะด้วยโรคภัยต่างๆเช่นท้องร่วง ปอดอักเสบหูน้ำหนวกอักเสบเป็นต้นนะฮะเนื่องจากว่านมผสมเนี่ยไม่มีภูมิต้านทานนะครับแม่ในประเทศแอฟริกาเนี่ย ที่เลี้ยงลูกด้วยนมผสมเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมากอันนี้มีหลักฐานทางด้านวิชาการของยูนิเซฟ แล้วก็องค์การอนามัยโลกชัดเจนนะครับ ประเทศไทยเราก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงด้วยนมแม่เนี่ยมาต่อเนื่องยาวนาน นะฮะในช่วงปี 2531 เนี่ย เรามีโครงการโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูกนะฮะก็คือส่งเสริมให้โรงพยาบาลทุกระดับโรงพยาบาล ศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนไปจนถึงสถานีอนามัยเนี่ยนะครับ ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์สากลอันนี้นะครับรวมทั้ง หลักเกณฑ์10ข้อของโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูก10ข้ออันนี้ยกตัวอย่างนะครับเช่นหนึ่งมีนโยบายที่ชัดเจน ให้บุคลากร ทางโรงพยาบาลรับรู้ว่า มีนโยบายที่จะสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะครับ ให้แม่กับลูกเนี่ยได้อยู่ด้วยกันหลังคลอดนะฮะ หลังคลอดเนี่ยให้ลูกเนี่ยดูดนมแม่ทันทีถึงแม้ว่าน้ำนมแม่ยังไม่ไหลแต่ว่าเป็นการ กระตุ้นให้มีการเริ่มสร้างน้ำนมนะฮะกระตุ้นให้มี ฮอร์โมนออกซิโตซินที่จะ ช่วยไปบีบรัดมดลูกให้เข้าอู่เร็วลดการเสียเลือดหลังคลอดนะฮะ มีมาตรการที่ให้แม่ลูกอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงอย่างที่ผมเรียนแล้วนะฮะแล้วก็ งดการรับบริจาคนมนะฮะห้ามแจกตัวอย่างนมกับแม่หรือญาตินะฮะ ในโรงพยาบาลนะครับ นะฮะแล้วก็สุดท้าย ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือว่ามีการให้ข้อมูลความรู้ ไปจนถึงชุมชนเป็นต้นนะฮะอันนี้เป็นบางข้อของ10ข้อของ โรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูกนะฮะตรงนี้เมื่อโรงพยาบาลปฏิบัติตาม10ข้อแล้วเนี่ยจะมีทีมของนักวิชาการของกรมอนามัยไปประเมิน ว่าโรงพยาบาลเนี่ยปฏิบัติถูกต้องตาม10ข้อนี้หรือไม่ ถ้าถูกต้องครบถ้วน ก็จะ ให้เกียรติบัตรว่าเป็นโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูกให้ป้าย เพื่อเป็นเกียรติกับโรงพยาบาลนี้ว่าได้ปฏิบัติตาม อันนี้เราก็ทำมา10กว่าปี แต่ว่าความต่อเนื่องของนโยบายอันนี้เนี่ยก็ ขาดเป็นช่วงๆนะฮะนโยบายนี้ไม่สม่ำเสมอ ประกอบกับอุตสาหกรรมนมผสมเนี่ยมีการทำการตลาดละเมิดหลักเกณฑ์สากล ว่าด้วยการตลาดของสารอาหารทดแทนนมแม่เนี่ย ตลอด นะฮะเพราะว่า หลักเกณฑ์สากลขององค์การอนามัยโลกนี้เนี่ย มอบให้กับประเทศสมาชิก ไปถือปฏิบัตินะฮะบางประเทศก็ออกเป็นกฎหมาย มีบทลงโทษแต่ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นข้อตกลงระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับ สมาคมนมผสม นะฮะแต่ว่าไม่มีบทลงโทษทีนี้ ธุรกิจก็คือธุรกิจอ่ะเขาก็ อยากจะมียอดขายอยากจะทำกำไรสูงสุดก็ละเมิดหลักเกณฑ์สากลอันนี้มีการลดแลกแจกแถมมีการโฆษณามีการสร้างความเข้าใจผิดให้แม่เนี่ยไปเลี้ยงนมผสมทั้งที่แม่เองไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อห้ามที่จะให้นมลูกเช่นเป็นโรคติดเชื้อ เป็น HIV อย่างเงี้ยนะฮะก็หลง โฆษณาไปเลี้ยงลูกด้วยนมผสมเด็กก็ไม่กลับมากินนมแม่อีก แล้วก็เจ็บป่วย เนื่องจากว่านมผสมเนี่ยไม่มี สารภูมิต้านทานนะฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย กระทรวง สาธารณสุขก็มีความพยายามที่จะ ปรับปรุงหลักเกณฑ์แล้วก็ทำความตกลงใหม่กับอุตสาหกรรมนมผสม ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือ เฉพาะในแง่วาจา ก็คือรับปากแต่ไม่ทำ แล้วก็มีการละเมิดนะฮะปัจจุบัน ยูนิเซฟและองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้เก็บรวบรวมข้อมูลนะฮะ พบว่าอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของประเทศไทยในรอบ10ปีเนี่ยตกต่ำสุด เหลือประมาณ 12% นะฮะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว6เดือนเนี่ยนะฮะตกต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน นะฮะเพียง 12% นะฮะส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากแม่ต้องไปทำงาน ครบลาคลอดแล้วก็ต้องเลี้ยงนมผสม แต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ย จากการ เฝ้าระวังติดตามของยูนิเซฟและองค์การอนามัยโลกเนี่ยพบว่า อุตสาหกรรมนมผสมเนี่ยได้ละเมิดหลักเกณฑ์มีการโฆษณา หลักเกณฑ์สากลอันนี้นะฮะ ทำการตลาดที่จะผิดจริยธรรมทำให้แม่ส่วนหนึ่งเนี่ยไปกินนมผสมตั้งแต่แรกเกิด นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น หลักฐานตรงนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกกับยูนิเซฟเนี่ย ได้จัดลำดับนะฮะพบว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีการละเมิดโค้ดอันนี้เนี่ย มากที่สุดประเทศหนึ่ง นะฮะสาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าไม่มีบทลงโทษ นะครับเพราะฉะนั้น ในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ นอกจากการ ให้อุตสาหกรรมนมผสมได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์สากลอันนี้แล้วเนี่ย เราก็มีการรื้อฟื้น โครงการสายรักแห่งครอบครัวขึ้นมา ส่งเสริมการเลี้ยงนมแม่มากขึ้นนะฮะเอา เรื่องโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูกเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ ก็ลด ในส่วนของก็เพิ่มอัตราการเลี้ยงนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อย6 เดือนเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นปัจจุบันก็มาประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ยังถือว่ายังต่ำอยู่ นะฮะ หลังจาก6 เดือนเนี่ยก็ให้นมแม่ต่อได้แล้วก็ให้อาหารเสริมตามวัย นะฮะอันนี้เป็นข้อแนะนำของ ยูนิเซฟขององค์การอนามัยโลกแล้วก็ตำราของ กุมารแพทย์เนี่ย ก็มีปรากฏอยู่นะครับ ทีนี้ในเรื่อง การละเมิดหลักเกณฑ์สากล ตรงนี้เนี่ย เราก็มองว่า หลายๆประเทศเนี่ยบังคับใช้เป็นกฎหมายแล้ว นะฮะมีบทลงโทษชัดเจน ประเทศไทยก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นกฎหมาย แต่ว่า บรรยากาศทางการเมืองที่ผ่านมาก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับ ศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยแล้วก็อาจารย์รวมทั้งเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ก็พยายามผลักดันเรื่องนี้มาตลอด ในจังหวะนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้เสนอทางท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข ที่จะได้ ผลักดัน หลักเกณฑ์สากลว่าด้วยการตลาดของอุตสาหกรรมนมผสมเนี่ย นะฮะให้เป็นกฎหมาย นะฮะ มาตราต่างๆชัดเจนนะฮะตามข้อเสนอขององค์การอนามัยโลกข้อเสนอหรือมติขององค์การอนามัยโลกเนี่ยเป็นขั้นต่ำนะฮะซึ่งประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถที่จะไปเพิ่มเติม เพื่อคุ้มครองแม่และเด็กคุ้มครองผู้บริโภคได้นะครับ เราไม่ได้ห้ามการโฆษณา ในธุรกิจนมผสม นะครับไม่ได้ห้ามอย่างที่นมผสมก็บิดเบือน ว่าไปปิดกั้นการให้ความรู้กับแม่กับประชาชนอันนี้เป็นข้อมูลที่บิดเบือน ไปจาก วัตถุประสงค์และสาระสำคัญของ หลักเกณฑ์สากลอันนี้ที่จะเป็นกฎหมายนะครับไม่ได้ปิดกั้นธุรกิจทางการค้านะครับแต่ว่าเราขอให้งดเว้น ในการที่จะโฆษณาผลิตภัณฑ์นมเนี่ยนะครับสำหรับเด็กเนี่ยอายุต่ำกว่า3 ขวบลงมาเนี่ย อันนี้ห้ามโฆษณา แล้วก็อนุญาตให้โฆษณาผ่านบุคลากรทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข นะฮะแล้ว บุคลากรก็ไปให้ความรู้กับแม่อีกทีหนึ่งไม่ให้โฆษณาโดยตรงกับแม่แต่ถ้าผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก สูงกว่า3 ขวบขึ้นไปอันนี้ กระทรวงสาธารณสุขหรือกฎหมายฉบับนี้ไม่เกี่ยวข้อง ให้ท่านทำธุรกิจโฆษณาอะไรต่างๆได้ ตามสบายนะครับอันนี้คือหลายประเทศก็มีกฎหมายอันนี้ไม่ว่าจะขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์นี่มีกฎหมายนี้มานานแล้วนะฮะเวียดนามก็มีมาสัก 3-4 ปีนะฮะ ศรีลังกาอินเดียก็มีแล้วในกลุ่มประเทศ อาเซียนเนี่ย ปรากฏว่าประเทศไทยล้าหลังที่สุดนะฮะทีนี้ถามว่าในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยมีกฎหมายอันนี้หรือไม่มีบางประเทศมีแต่บางประเทศไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ย ได้รับการศึกษาดีรู้เท่าทัน ธุรกิจนมผสมประกอบกับ รัฐบาลเองมีสวัสดิการให้กับแม่เมื่อตั้งแต่ตั้งท้องนะฮะมีชุด สิทธิประโยชน์เกี่ยวกับแม่ลาคลอดได้ตั้งแต่6 เดือนจนถึง1 ปีเลี้ยงลูกอย่างต่อเนื่องนะฮะเมืองไทยเราเนี่ย ให้ลาคลอดได้3 เดือนแล้วบางโรงงานหรือบางสถานบริการเนี่ยก็ไม่ครบ3 เดือนแต่ว่าบีบบังคับแม่ให้รีบมาทำงานอันนี้ มีงานวิจัยสนับสนุนคำพูดของผมอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะดีที่จะผลักดัน ร่างกฎหมายอันนี้ออกมาบังคับใช้นะฮะเพื่อที่จะคุ้มครองแม่และเด็กนะฮะ อย่างที่พวกเราทราบว่านมแม่เนี่ยเป็นสารอาหารที่วิเศษที่สุดที่ธรรมชาติสร้างให้มานะครับตั้งแต่ อดีตกาลมาเนี่ยนะครับเราก็รับรู้แล้วก็ไม่มีนมผสมยี่ห้อใดที่จะมีสารอาหารมีวิตามินมีเกลือแร่มีสารภูมิต้านทานโรคเนี่ย ครบถ้วนเหมือนนมแม่แม้แต่นมวัวหรือนม แพะที่ว่า ทารกแพ้น้อยเนี่ยก็ไม่ทัดเทียมนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากฝากถึงบุคลากรทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะฮะโดยเฉพาะนักเรียนแพทย์นักเรียนพยาบาลเนี่ยนะครับหลักสูตรตอนที่ผมเรียนเนี่ยก็ไม่มีเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะจึงอยากจะฝากครูบาอาจารย์ ได้สอดแทรกเรื่องนี้ตั้งแต่ นักเรียนแพทย์นะฮะ จะปีไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับให้รู้เรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง แล้วก็ รู้เรื่อง การตลาดรู้เรื่องสังคมรู้เรื่องธุรกิจของนมผสมที่เข้ามุ่งกำไรสูงสุดและขาดจริยธรรมในการที่ทำการโฆษณา ให้หลงเข้าใจผิดนะฮะผม เข้าใจว่าวิทยากร อีกหลายท่านก็จะได้มาพูดถึงรายละเอียดของการโฆษณาที่โอ้อวดเกินจริงว่าใส่ DHA ใส่วิตามินตัวนั้นแต่นี้แล้วทำให้เด็กฉลาดมีความจำดีอะไรต่างๆนะฮะ น้ำมันปลาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันโอ้อวดเกินจริงหรือเปล่าอันนี้วิทยากรที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้จะได้มาพูดให้กับทุกท่านได้ฟังนะฮะผมเพียงแต่อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจ ว่า ธุรกิจนมผสมเนี่ยนะครับ เขา พูดหวานแต่ปาก นะครับรับปากว่าจะทำตามแต่ว่าในทางปฏิบัติ ในการตลาดของเขาเนี่ย เขาก็มุ่งกำไรสูงสุด นะฮะประเทศไหนที่มีกฎหมายเขาก็จะต้องระมัดระวังแต่ถ้าประเทศไหนไม่มีกฎหมายตรงนี้เนี่ยเขาก็จะละเมิด ต่อหน้าคนเขาจะพูดดีนะครับ นมผสมเนี่ย การตลาดของเขาเนี่ยถ้าเราไม่มีกฎหมายควบคุมมันก็จะ พราก ทารกไปจากอกแม่ โดยเฉพาะแม่ที่ด้อยการศึกษาแม่ที่ฐานะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะฮะหลงเข้าใจผิดก็จะไปเลี้ยงด้วยนมผสมทั้งนั้นที่นมตัวเองเนี่ยมีพอที่จะเลี้ยงลูกได้นะครับอันนี้ก็อยากให้เป็นข้อมูลกับทุกท่านได้เข้าใจ วงจรทั้งหมดของเรื่องนมแม่และก็นมผสมครับ